สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านยางเตี้ยเนาะยางเตี้ยตำบลยางสว่าง
บ้านยางเตี้ยครับผม ตำบลยางสว่าง
ครับอำเภอ
รัตนบุรีครับผม
รัตนบุรีจังหวัด สุรินทร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับทางคุณพ่อเจ้าของบ้าน
ครับ
และก็ทางคุณยายนะครับ วันนี้มีตรวจรายละเอียดนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ บ้านพักอาศัยคสลขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องครัว 1 ห้องรับแขก แล้วก็มีเฉลียงหน้าบ้าน แล้วก็หลังบ้าน แล้วก็พร้อมห้องพระ อีก1ห้องนะครับ หลังนี้นะครับเมื่อกี้มีคนถามมาอยู่ราคาก่อสร้างและรวมตอกเข็มอยู่ที่ประมาณ 1,550,000 บาทนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันและก็ ลูกเล่นด้านใน เดี๋ยวผมจะให้คุณท็อปเป็นคนพาผู้ชมไปดูว่า ข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวดูข้างนอกก่อนก็ได้ เดี๋ยวเริ่มจากข้างนอกก่อนเนาะ โอเคงั้นก็เดี๋ยวตามคุณท็อปไปเลยครับ
โอเคนะครับ ครับก็คือตอนนี้นะครับเราก็ยืนอยู่ตรง ระเบียงหน้าบ้านนะครับ บ้านหลังนี้เป็นสไตล์ contemporary นะครับ พื้นที่ใช้สอยโดยประมาณนะครับอยู่ที่115 ตารางเมตรนะครับ ก็คือ จะเป็นเราจะใช้เป็นสีออก เทาฟ้านะครับ เป็นออกเทาฟ้านะครับ แล้วก็ตัดด้วย ลูกเล่นนะครับ ตัดด้วยลูกเล่นตาม เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของบริษัทเรานะครับ ก็จะมีเสาโชว์นะครับ เป็นเสาโชว์ ใช้เป็นกระเบื้องลาย3มิตินะครับ ที่เป็นสีเทา แล้วก็ตัดด้วยลูกเล่นของกระเบื้อง ที่เป็นลายอิฐแดงนะครับ ด้านล่าง ถ้าตามที่คุณผู้ชม ได้ติดตามหลายๆหลังที่ผ่านมานะครับ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ บ้านหลังนี้จะมีบันไดอยู่3ขั้นนะครับ บันได3ขั้นยกพื้นสูงประมาณ75เซนนะครับ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านเนี่ยเราจะใช้สไตล์การตกแต่งของกระเบื้องเนี่ยเป็นลายไม้ นะครับ ลายไม้สีน้ำตาล นะครับ แล้วก็มี ใช้เป็นราวกันตกของราวกันตกสแตนเลสนะครับ รอบบ้าน ระเบียงหน้าบ้านเนี่ย ก็จะมีเป็นพนักพิงเป็นม้านั่งนะครับ ม้านั่งเนี่ยจะเป็นคอสลอปูด้วยกระเบื้องนะครับ แล้วก็มีกันตกด้วยสแตนเลสวิ่งรอบตัว พื้นที่ใช้สอยของ ระเบียงหน้าบ้านนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ17 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาชม ฝ้าเพดานนะครับ เชิญเลยครับคุณยาย
ดูก่อนก็ได้เอา
<laughs>
ดูยายก็มาดูก่อนเลย
นะครับ พอเดินเข้ามาที่ระเบียงหน้าบ้านแล้วเนี่ย ที่เห็นคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะมี ลูกเล่นของฝ้าเพดานนะครับ ลายเนี้ยจะเป็นเอกลักษณ์ของ PT Home นะครับ ทุกหลังเลยเป็นแนวเขาเรียกเป็นแนว โรมันนะครับแล้วก็จะมี ตกแต่งด้วยโคมไฟที่เป็นโคมไฟ โมเดิร์นนะครับอยู่2ชุดนะครับก็คือชุดที่1จะอยู่ตรงตำแหน่งหน้าบ้านตัวโคมไฟตัวเนี้ยเราจะปรับลูกเล่นได้อยู่3โทนสีนะครับมี warm มี day แล้วก็มีผสมกันนะครับระหว่าง warm กับ day นะครับ ส่วน พื้นที่เฉลียงตัวนี้นะครับ <coughs> นะครับก็จะเป็น สำหรับ พักผ่อนเขาเรียกว่าเป็นตามอัธยาศัยนะครับก็คือค่อนข้างจะโล่งนะครับแล้วก็มีฝ้าเพดานแบบฉาบเรียบนะครับ เป็น ตกแต่งด้วยโคมไฟอีกหนึ่งโคมนะครับ แล้วก็มีปลั๊กสำหรับเขาเรียกว่าสำรองนะครับเผื่อจะมีการติดพัดลมที่ติดกับผนังนะครับก็สามารถเสียบปลั๊กตัวนี้ได้นะครับเรามี สำรองไว้ให้นะครับ มา ทีนี้ ประตูหน้าบ้านนะครับประตูหน้าบ้านจะเป็นชุดประตูบานเลื่อนนะครับขนาด นะครับ2เมตร40นะครับคูณ2เมตรความสูง2เมตร5เซนนะครับเป็นอลูมิเนียมอบขาวนะครับกระจกเขียวใสหนา6มิลนะครับเป็นบานเลื่อนนะครับ พอ เดินเข้ามานะครับในส่วนของห้องโถงตัวนี้ก็จะเป็นปูกระเบื้องนะครับเป็นแกรนิโต้ขนาด60 คูณ 60นะครับเป็นสีขาวเนาะคุณยายสีขาวเป็นลายหินอ่อนนะครับเป็นลายหินอ่อนตัดด้วยบัว PVC สีน้ำตาลนะครับเป็นลูกเล่นนะครับเพื่อให้รับกับชุดบานประตูนะครับชุด โทนสีของ ภายในบ้านเนี่ยเราก็จะใช้เป็นโทนสีขาวคุณยายเป็นโทนสีขาวโทนสว่างนะครับก็คือ พื้นที่ของห้องโถงตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ37ตารางเมตรนะครับ ฝ้าเพดาน นะครับก็จะเป็นแบบ เป็นลักษณะวงรีนะครับวงรีซ้อนกันนะครับ3ชั้นนะครับ มีโคมไฟโมเดิร์นอยู่ตรงกลางนะครับโคมไฟโมเดิร์นตัวนี้ก็จะปรับได้3โทนสีนะครับ3โทนสี พอมีโคมไฟโมเดิร์นตรงกลางก็จะมี ดาวไลท์นะครับดาวไลท์อยู่4จุดนะครับด้านข้างเป็น sky blue นะครับ โอเค นะครับ sky blue ตัวนี้แล้วก็จะมี ดาวไลท์อยู่ เป็นเขาเรียกเป็น อะไรนะ <laughs> เป็นโถงระหว่างที่จะเข้าห้องนะครับอยู่1จุดนะครับ แล้วก็ มาเดี๋ยวเรามาดู ห้องนอนใหญ่กันก่อน เหรอ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็น
โอเคนะครับเมื่อกี้คุณท็อปอธิบายห้องโถงเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ในฟังก์ชันของห้องรับแขกนะครับ อันนี้เอาง่ายๆเป็นห้องรับแขกแล้วกันเนาะไม่ต้องห้องโถงก็ได้นะครับฝั่งซ้ายมือของผมหน้าประตูเนี่ย จะเป็นปลั๊กสำหรับเสียบเป็น ทีวีนะฝั่งคือถ้าเรามองถ้าเดินมาจากในตัวบ้านเนี่ย โซฟาอาจจะตรงอยู่ตรงนี้อันนี้เราไม่รู้นะว่าฟังก์ชันภายในจะทำยังไงแต่ว่าเราจะมีปลั๊กเสียบสำหรับทีวีให้1อันนะครับทีนี้ ห้องนอนที่1นะครับวงกบเป็นวงกบไม้นะครับทาสีนะครับเป็นสีโอ๊กค่อนข้างจะเข้มนิดนึงเพื่อที่จะตัดกับประตูจะเป็นลายสีบีบนะครับตัดกริบสีดำสามอัน เป็นการโยกนะครับอันนี้คือห้องนอนที่1นะห้องนอนที่1ปุ๊บเข้ามานะห้องนอนที่1ห้องนอนที่1เนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวนะแต่ว่าเดี๋ยวอธิบายก่อนฝั่งขยับเข้ามาประตูจะเป็นบานเลื่อนขนาด แบ่งสีนะครับขนาด1.20 เมตรคูณ2.40 เมตรนะครับ1บานเพื่อที่จะเปิดรับแสงนะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นบานเลื่อนสวน ขนาด1.20 เมตรคูณ1.20 เมตรนะครับฝั่งนี้สองข้างนะครับกระเบื้อง จะเป็นกระเบื้องลายเดียวกันกับด้านนอกเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับขนาด60คูณ60นะครับสีออกสี เขาเรียก หินอ่อน <laughs> นะครับและตัดด้วยบัวนะครับบัวเป็นบัว UPVC นะครับสีน้ำตาลค่อนข้างจะเข้มออกมาไม่เชิงน้ำตาลหรอกจะออกสี บีดเข้มนิดนึงนะ รอบจะมีปลั๊กให้สำหรับหัวเตียงหน้าหัวเตียงก็จะหันทางนี้นะครับ2จุดนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านทางเข้าห้องนอน นี้ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เต้ารับแล้วก็ ปลั๊กเหมือนกันนะครับพอเดินผ่านตรงนี้มานะมาดูในห้องน้ำที่หนึ่งก่อน ช่องนี้มันจะเป็น corridor เหมือน corridor หรือเราเก็บตู้เสื้อผ้าหรืออะไรประมาณนี้นะครับเข้ามาปุ๊บในห้องน้ำประตูจะเป็นUPVC สีขาวนะครับขนาด72 เมตร ทาด้วยสีน้ำตาล โอ๊กให้มันเหมือนกับตัวด้านในนะโอเคทีนี้ พอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บนะครับ ประตู ดูประตูก่อน ประตูก็จะเป็น UPVC เหมือนกันนะครับประตูเป็น UPVC สีขาวนะขนาด72 เมตรลูกบิดเป็นก้านโยกเหมือนด้านนอกนะพอเข้ามาด้านในปุ๊บ นะห้องน้ำคือยืนเอาเองยืนจากหน้าประตูแล้วกันเอาง่ายๆนะครับยืนจากหน้าประตูปุ๊บฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นอ่างล้างมือนะครับอ่างล้างมือเราใช้ของกระหลัดนะกระหลัดนะครับเป็นของกระหลัด นะครับนะเป็นของกระหลัดนะครับเรียบร้อยนะครับมีขาตั้งเรียบร้อยส่วนกระจกตัวนี้จะเป็นกระจกแถบสีดำนะครับมีตัดให้ดูคลาสสิกตาไปนิดนึงผนังห้องน้ำลายเนี้ยจะเป็น คือดูอย่างนี้แล้วกันดูง่ายๆ ข้างล่างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสี ขาวลายหินอ่อนตัดด้วยลายหินอ่อนเหมือนกันแต่มันจะอ่อนนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะตัดเป็นลายหินอ่อนแล้วก็ตัดด้วยโมเสกสีเทานะเป็นช่องของอะไรของมันส่วนตัวอ่างล้างมือเนี่ยจะมีลายไม้เป็นลายไม้ สีน้ำตาลตัดเพื่อให้มันดู balance กับห้องนี้ให้มันดู balance กับตัวพื้นนะครับพื้นกับผนังตัวตัดเหมือนกันนะครับถัดจากตรงนี้มานะครับ อ่างล้างมือก็จะเป็นชักโครกเราใช้ของกระหลัดเหมือนกันนะครับ ขนาด 3.4 ลิตรตัวนี้เป็นขนาด2ชิ้นนะครับไม่ใช่ชิ้นเดียวนะครับโอเค อันนี้ก็เรียบร้อยนะ ตรงขอบตรงนี้ก็ตัดเหมือนกันนะ ห้องนอนห้องน้ำที่1เนี่ย ตัวดาวไลท์ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเดนะครับมีกระจกบานกระทุ้ง1ขนาด60 คูณ 60เพื่อที่เปิดรับแสง นะครับแล้วฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็น ที่วางสบู่นะที่วางสบู่แล้วก็จะมี shower แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดเครื่องทำน้ำอุ่นเราติดแค่ตรงนู้นนะลองให้คุณหนุ่มควร test ดูก่อน นะ
แรงแล้วนะ
มันปั๊มคงที่ไม่ใช่เหรอที่ซื้อนะโอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีด้านบนนะครับปรับปิด มันจะเป็นหัวด้านบนนะครับตรงนี้ก็พอได้อยู่นะ
ท็อปอาบไหมท็อปอาบไหม
เทส อะไรนะ
อาบน้ำไหมท็อป
อาบน้ำไหมครับคุณท็อป โอเคพอปิดประตูไปนะครับตรงนี้จะเป็นราวแขวนผ้าราวแขวนผ้าจะเป็น ตัวนี้ นะครับแบบนี้คล้ายๆตัวนี้เพื่อที่จะแขวนผ้าเวลาที่เราอาบน้ำนะครับโอเคเสร็จจากห้องนอนที่1แล้วก็ห้องน้ำที่1เสร็จนะ วันนี้เข้าห้องนอนที่2นะครับ ใคร
พื้นที่กี่ตารางเมตรครับ
ห้องเมื่อกี้ห้องนอนที่1เสร็จไปแล้วนะวันนี้ห้องนอนที่2นะครับห้องนอนที่2จะอยู่ ถ้าเดินเข้าบ้านจะอยู่ฝั่งขวามือติดกับห้องพระเดี๋ยวดูห้องพระก่อนดูห้องพระก่อนนะครับห้องพระประตูเป็น concept เดียวกันกับประตูห้องนอนคือเราจะไม่ต้องอธิบายบ่อย ประตูห้องทั้งหมดเนี่ย เป็น concept เดียวกันเป็นขนาดเท่ากันเป็นสี beige เหมือนกันนะครับวงกบเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นห้องพระเล็กๆนะ นี่ครับอันนี้มีห้องพระห้องหนึ่งนะครับมีบานเลื่อนแล้วก็ไว้สวดมนต์ คือมีคุณยายอยู่ไว้สวดมนต์แล้วก็มีไฟด้านบนให้1จุดเวลาวันพระหรือเข้าพรรษาเข้ามาสวดมนต์นะครับมีปลั๊กให้ตัวหนึ่งไว้สำหรับเสียบพัดลมนะอันนี้คือห้องพระ เสร็จไปแล้วจากห้องพระเสร็จก็จะมาเข้าห้อง ห้องนอนที่2นะห้องนอนที่2จะเป็นห้องนอนที่ถัดกับติดกับตัวบ้าน ขนาดหน้าต่างนะครับจะเท่ากันก็คือ2เมตร40คูณเมตร20 2ฝั่งเป็นบานเปิดบาน fix 2บานแล้วก็บานเปิด2บานนะครับ นี่อลูมิเนียมอบขาวนะครับกระจกเขียวใสนะมิน ห้องนี้พื้นเป็นแบบเดียวกันกับด้านนอกบัวเป็นแบบเดียวกันคอนเซ็ปต์สีด้านในเป็นเหมือนกันหมดเป็นสีโทนสี white นะครับเบอร์5001ฝั่งซ้ายมือของผมมีเต้ารับให้เรียบร้อยมีปลั๊กให้นะครับหัวเตียงผมไม่รู้ว่าหัวเตียงหันไปทางไหนแต่ว่า เราสันนิษฐานเอา <laughs> ตามแบบ แล้วก็จะมีตัวนี้อีกจุดหนึ่งนะอันนี้คือห้องนอนที่2นะครับแล้วส่วนไฟ เป็นไฟคริสตัลนะครับเป็นไฟคริสตัลปรับได้3ขนาดนะมี day มี warm แล้วก็มีรวมนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนฝั่งตรงนี้นะครับก็จะเป็น แอร์นะครับเป็น air condition สำหรับเราเดินไว้ให้นะครับโอเค อันนี้ห้องนอนที่2เสร็จแล้วจะเป็นห้องนอนที่3นะครับ ห้องนอนที่3ผนัง2ด้านติด มีหน้าต่าง1บาน นะครับมีหน้าต่าง1บานขนาดเมตร20คูณ2เมตร40เหมือนกันนะครับบัวเท่ากันกับด้านนอก พื้นเหมือนกันกับด้านนอกมีเหมือนกันมีปลั๊กให้ตรงหัวเตียงแล้วก็มีตรงที่ เขาเรียกอะไรอะท้ายเตียงนะครับจะมีปลั๊กทีวีแล้วก็จะมีปลั๊กให้2จุดมีสวิตช์1จุดนะครับโคมไฟเป็นโคมไฟแบบเดียวกับห้องนอนที่2นะครับตอนนี้ห้องนอนที่3มีสเต็ปเหมือนกัน นะฮะ โอเค ทีนี้เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวมาดูห้องน้ำที่2ก่อนแล้วค่อยไปห้องครัว ตู้นะครับตู้เป็นของเวลเซอร์นะตัวนี้รับประกัน20 ปี on off นะตัวนี้ มี63เบรกตัวนี้ on ได้เยอะอยู่นะครับเผื่อไว้มีแอร์มีน้ำอุ่น2มีแอร์มีห้องนอนห้องนอนห้องโถงห้องครัวและก็ห้องครัวนะครับ แล้วก็ทีนี้ เมื่อกี้ผมพามาดู ห้องนอนที่2ห้องน้ำที่2ก่อนห้องน้ำที่2นะครับประตูเป็นคอนเซปต์เดียวกันกับ ห้องน้ำที่1นะเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงหน้าประตูเลยมันก็จะเป็นอ่างล้างมือ นะครับ อ่างล้างมือนะตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์เป็นเคาน์เตอร์แขวนนะตัวนี้จะเป็น ออกคล้ายๆสีหินอ่อนนะครับตัวหินอ่อนเป็นวงรีนะ ตัวนี้เปิดน้ำเรียบร้อยนะครับกระจกจะคล้ายๆกันกับห้องน้ำที่1แต่ว่าตัวนี้จะมีรูปดอกไม้รอบออกเป็นดู ให้มันดู balance ตาหน่อยนิดนึงส่วนตรงขอบหน้ากระจกเนี่ยมันจะตัดขึ้นไปเป็นสีเทา ขอโทษทีสีดำนะครับถัดจากตรงนี้มาฝั่งซ้ายฝั่งขวามือของผมเนี่ย จะเป็นชุด ชักโครกเหมือนกันชักโครกเป็นของกระหลัดนะครับตัวนี้กระหลัดเหมือนกันนะขนาด 3.4 ลิตร 3/4.5 นะครับมีกด2ทีนะครับเป็นของกระหลัด อันนี้ก็ สายฉีดชำระนะครับน้ำเขาน่าจะแรงเพราะว่ามันปั๊มเราใช้ปั๊มแรงดันคงที่อยู่นะครับตอนนี้ โอเค ถัดมาปุ๊บ แล้วก็จะเป็นที่อาบน้ำคุณสมควรไปไหนเอ่ย เทสน้ำหน่อยนะครับทีนี้ก่อนผมเทสน้ำเนี่ยผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนว่าห้องน้ำห้องนี้มันจะออกโทนสีเทากับสีน้ำตาลเหมือนกันนะ ตัดขอบด้วยไอ้นั่นเหมือนกันใครโทรมา นี่เหมือนกันนะตัวนี้แต่ตัวนี้จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เพราะว่าตรงนี้คุณปาซื้อมาติดตั้งให้ฟรีเหมือนกัน
เสียแล้วเสียต้องมาฝั่งนี้
โอเคนะครับทีนี้ จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าน้ำมันจะไหลลงมาฝั่งนี้นะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นตัว วางสบู่นะครับมีของล็อกให้เรียบร้อยนะจะได้สบายหน่อยโอเคร้อนไหม อ่ะโอเค ทีนี้ฟังก์ชันในตัวบ้านทั้งหมดเนี่ยคือครบแล้วเดี๋ยวจะมาดูห้องครัว นะครับ ห้องครัวเดินจากห้องครัวมาเนี่ยครับมันจะมีราวกันตกสำหรับคนแก่นะเป็นราวสแตนเลสนะอันนี้ติดเพิ่มมานะครับอันนี้เพิ่มเป็นราวสแตนเลสจับลงมาบันไดข้างหลังบ้าน3ขั้นเหมือนกันนะ คือด้านหลังเนี่ยครับมันจะแบ่งโซนออกเป็น2อันก็คือห้องน่าจะเป็นห้องทานข้าวอ่ะห้องทานข้าวนะ อาจจะโต๊ะข้าวอยู่นี่โต๊ะข้าวแล้วก็อันนี้จะเป็นที่วาง เครื่องซักผ้านะมีปลั๊กต่อไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วส่วนฝั่งขวามือผมก็จะเป็นหน้าต่างบานขนาด2 เมตร 40เหมือนกัน2 เมตร 40 เมตร 20นะแต่ว่าบรรยากาศดีมาก โล่งโปร่งนะครับพื้นเราใช้เป็นกระเบื้องลายสีเทานะขนาด60 x 60เหมือนกันอันนี้คือด้านนอก แล้วก็เดี๋ยวไปดูเฉลียงแล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องครัวด้านใน ส่วนเปิดถัดออกจากนี้มาตรงประตูหลังบ้านนะครับ ประตูหลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นประตูบานไม้นะครับ ประตูบานไม้นะไม้จริงกันเพราะว่ามีหลายเคสแล้วที่ใช้เป็น แบบไม่ใช่บานไม้แล้วก็มีปัญหาเรื่อง ฟิกของขนาดบานนะส่วนด้านนอกเนี่ยจะมีที่นั่งเล่นนะ จะมีที่นั่งเล่นฝั่งนี้ นะครับเป็นเนี่ย ฝั่งประมาณนี้เผื่อนั่งดูดบุหรี่บ้างนั่งกินเหล้าสังสรรค์กันบ้าง <laughs> ในหลังจากที่ทำกับข้าวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวจะเหลือห้องครัวเดี๋ยวห้องครัวผมจะให้คุณท็อปเป็นคนแนะนำนะครับเราก็จะได้คุยกับทางคุณพ่อเจ้าของบ้านโอเค
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกันนะครับ ครับประตูห้องครัวนะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับ ประตูภายในบ้านนะครับก็คือวงกบสีน้ำตาลประตูเป็นไม้อัดกุลามิเนตนะครับเป็นสีครีมนะครับแถบดำนะครับลูกบิดเป็นก้านโยกนะครับ พอเปิดประตูห้องครัวเข้ามานะครับโทนห้องครัวนะครับก็จะเป็น กุด้วยกระเบื้องตกแต่งเป็นโทนสีน้ำตาลดำนะครับก็จะมีซิงค์เคาน์เตอร์เนี่ย เคาน์เตอร์เป็นรูปตัว L นะครับปูกระเบื้อง แกรนิโตสีดำนะครับลายหินอ่อนนะครับก็คือ แล้วก็เก็บงานนะครับเก็บงานด้วย คิ้วอลูมิเนียมนะครับเหลี่ยมนะครับ ห้องครัวประกอบด้วย ซิงค์ล้างจานนะครับเป็นแบบชนิด2หลุมนะครับซิงค์ล้างจานแล้วก็ใต้ซิงค์ล้างจานก็จะมีประตูซิงค์บานคู่ให้1ชุดนะครับเก็บงานข้างในนะครับเรียบร้อยข้างในเป็นปูกระเบื้องนะครับแล้วก็ พื้นปูกระเบื้องผนังทาสีเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับพร้อมสำหรับวางของถัดมาฝั่งซ้ายของซิงค์นะครับเราก็จะเจาะรูนะครับรูสำหรับ เขาเรียกร้อยสายเตาแก๊สนะครับเผื่อจะเป็นเตาแก๊ส ชนิดตั้งโต๊ะนะครับแล้วก็ใต้ตำแหน่งเตาแก๊สนะครับก็จะมีตำแหน่งประตูซิงค์ให้1ชุดนะครับเป็น สำหรับเอาเตาแก๊สเข้าไปนะครับแล้วก็ถัดมาทางฝั่งซ้ายมือผมก็จะเป็นอเนกประสงค์อีก1ชุดนะครับสำหรับเอาไว้เก็บของนะครับใต้ข้างในนะครับเป็นปูกระเบื้องนะครับแล้วก็เก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ข้างบน top เคาน์เตอร์นะครับ top เคาน์เตอร์เนี่ยเราก็จะมี ตำแหน่ง ปลั๊กให้1จุดนะครับสำหรับเอาไว้เผื่อเสียบเป็นหม้อหุงข้าวเตาอบไมโครเวฟหรือว่าเป็นกาน้ำร้อนนะครับ ส่วนผนังนะครับผนังประมาณ 50% นะครับ 45-50% เนี่ยเราจะปูกระเบื้องตกแต่งด้วย กระเบื้องลายไม้นะครับสีน้ำตาลเก็บงานด้วยคิ้วอลูมิเนียมนะครับ10 มิลนะครับหรือ1เซนนะครับทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นตามมุมเสาหรือว่า รอบชุด หน้าต่างนะครับก็จะเก็บงานด้วยคิ้วอลูมิเนียมสีเงิน แล้วเราก็จะมีชุดหน้าต่างนะครับขนาด1.20 เมตรคูณ1.20 เมตรให้2จุดนะครับก็คือ ฝั่งตำแหน่งที่วางซิงค์ล้างจานนะครับ1จุดนะครับแล้วก็ตำแหน่งอเนกประสงค์ให้อีก1จุดนะครับเพื่อ ให้ห้องครัวเราเนี่ยดูโปร่งนะครับส่วน พื้นห้องครัวเนี่ยเราก็จะเป็น สีเทานะครับแกรนิโต้ 60x60 เป็นเทาลายไม้นะครับตัดด้วยบัว PVC สีน้ำตาลนะครับตัดด้วยบัว PVC สีน้ำตาลแล้วก็ผนังใช้โทนเป็นสีขาวนะครับอีก 50% ของส่วนผนังห้องครัวแล้วก็ ฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเพดานเนี่ยก็จะเป็นแบบชนิดฉาบเรียบแล้วก็มีชุดโคมไฟเป็นคริสตัลซาลาเปาให้1จุดนะครับ1จุด แล้วก็เราก็จะทำเป็นติดตั้ง เต้ารับนะครับสำหรับเผื่อ คุณลูกค้านะครับจะติดพัดลม ติดผนังนะครับแล้วก็สามารถเสียบกับ ตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเราเดินดูรอบบ้านนะครับเดินดูรอบบ้าน นะครับรอบบ้านส่วนของด้านหลังบ้าน รอบตำแหน่งของหน้าต่างเนี่ยเราก็จะมีบัวรอบนะครับ ติดเป็นกรอบบัวแล้วก็มีลูกเล่นนะครับเป็นบัวแล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะครับเพื่อให้ ตัวบ้านมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นแล้วก็ตัวหลังบ้านเนี่ยเราก็จะมีติดตั้งถังเก็บน้ำนะครับขนาด 1,000 ลิตรนะครับ1ถังแล้วก็ปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำ1ชุดครับ ตามมุมเสานะครับก็จะเป็นตกแต่งด้วย กระเบื้องเสาโชนะครับที่เป็น ลักษณะเดียวกันกับหน้าบ้านนะครับด้านข้างนะครับสองฝั่งก็จะมี กุด้วยไม้ทับเกล็ดนะครับตัดด้วยสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็ใต้หน้าต่างเนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วยงานกระเบื้อง3มิตินะครับเป็นลายบัวสวยๆนะครับ จบที่ราคา คุณรักแจ้ง1 ล้านเท่าไหร่นะ1,500,000เหรอไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องถามคุณรักอีกรอบหนึ่งคุณรักจะแจ้งตอนช่วงเปิดคลิปครับ <coughs> ฝ้าเพดานนะครับภายนอกเราก็จะใช้เป็นสมาร์ทบอร์ดนะครับเว้นร่องแล้วก็ตามมุมเราก็จะใส่แผ่นแคปซูลนะครับเพื่อระบายความร้อนของหลังคานะครับ ใต้ราวพนักพิงสแตนเลสนะครับก็จะมี ข้างล่างนะครับเป็นสแตนเลสกันตกกันหมากระโดดเข้าไป <laughs> นะครับกันเด็กตกด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็น รอบบ้านนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ครับเชิญคุณพ่อหน่อยครับ
เชิญคุณแม่ครับผม
<laughs> เชิญคุณแม่ด้วย
ติชมมาก
นะครับ ก็หลังจากที่เราพาเดินดู ในส่วนของตัวบ้านแล้วก็รอบบ้านด้วยนะครับ
บอกให้เมียมัน เก็บสีอีกรอบหนึ่งเพราะสีมันเป็นด่าง
เราก็จะ สอบถามความพึงพอใจกับ
เก็บของ
เจ้าของบ้านคุณพ่อเจ้าของบ้านเนาะว่า มีความคิดเห็นยังไงนะครับมี เกี่ยวกับให้บริษัทนำไปปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมต่อยอดต่อไปนะครับ
ครับผมก็สวัสดีครับก็โอเคครับผมก็
ครับ
เรื่องการ คือเรา ทำบ้านเนาะบ้านจัดสรรหรือว่าเป็นก็ว่าไม่ใช่ว่าถึงแม้ว่าทราบว่าโปรเจกต์ที่ใหญ่แต่ว่าเป็นบ้านที่มีคุณภาพ ถ้าใครดูก็
โอ้ครับ
จะว่าสวยเรื่องงานโครงสร้างหรืออะไรก็มีคุณภาพ แต่มีถ้ายังไม่เสร็จก็คงจะอีก
ครับ
นิดหน่อยที่ยังช่าง จะดำเนินการต่อ
อ่าครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ 100%ครับผม
ครับ ครับ
ตามที่ตรวจมาทุกครั้งนะครับผมทุกห้องคือยังสีหน่อยหรือแต่เติมนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองที่ตรงที่ยังไม่เสร็จนะครับ
ครับ
ก็คือว่าโอเค เกือบ100%แล้วครับผมถ้าคือว่าถ้าติดนิดหน่อยก็ถึง100%แล้วครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
โอ้โหครับครับ คุณแม่มีอะไรไหมคุณแม่
โอ้ย
คุณยายมีอะไรไหมครับ
ยายบ่ฮู้เรื่อง
ยายก็พูดเรื่อง
จังไรก็ว่าดีแล้ว
งามป่ะครับยาย งามป่ะครับ งามป่ะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็ ขอบพระคุณทางคุณปานะครับทางแฟนคุณปาพี่โตแล้วก็ทางคุณพ่อที่เป็นควบคุมงานทางคุณยายนะครับที่ ให้เกียรตินะครับที่เปิดโอกาสให้บริษัท PT Home นะครับได้มาดูแลรับผิดชอบอาจจะมีบ้างบางอย่างนะครับ defect ที่ยังมีรายละเอียดที่ต้องเก็บรายละเอียดอีกนิด แต่ว่าทางบริษัทก็ยังอยู่เพราะว่าต้องได้ทำกำแพงต่ออีก <laughs> ต้องได้ทำกำแพงต่ออีกนะครับก็ สุดท้ายนี้ ผมก็ ไม่มีอะไรมากมายก็ เดี๋ยวจะเป็นการรับมอบแล้วก็จะมีเก็บ defect ตามที่พ่อ คอมเมนต์มานะครับเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆ
ครับโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณผู้ติดชมทุกคนผู้ติดตามทุกคนนะครับยังไงฝากบริษัท PT Home ไว้ด้วยนะครับ ครับขอบพระคุณมากนะครับผมไว้แล้วครับสวัสดีครับ
ครับ